สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะ สวัสดีชีวิตดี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 สวัสดีจากเพจ Maemod Trader เปลี่ยนเงินโลกมาเป็นเงินเราค่ะทุกคนมาค่ะคลิปนี้นะคะ มาดื่มลาเต้มัคคิอาโต้กับครูแอนนี่กันค่ะทุกคน อืม หอมนุ่ม อุ่นละมุน อ่านะคะ แล้วก็ต่อด้วยนี่เลยค่ะเพื่อนๆขนมเค้กนะคะ แครอทเค้ก อืม ชิ้นแรกนะคะให้ใครเอ่ยชิ้นแรกต้องเป็น
Kein heißes Dings.
ไม่ยอมกินน้ำตาลนะคะ ชิ้นแรกต้อง อืมคุณสามีนะคะ ชิ้นต่อไปก็เป็นของเรา อืม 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 แซ่บมากๆค่ะ <coughs> โอเค มาค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะคลิปนี้นะคะ ใครที่เคยมีปัญหาเหมือนครูแอนนี่นะคะในเรื่องของการเทรด สมัยก่อนมักบ้างเอ่ยนะคะ เห็นกราฟ ขึ้นนะคะก็ buy ตามจุ๊บจุ๊บนะคะเห็นกราฟลง <laughs> ก็ sell ตามนะคะ ครูเชื่อเลยนะว่าเทรดเดอร์นะคะทุกคนมีอาการแบบนี้นะคะ อาการแบบนี้คือเรียกว่าเป็นอาการนะคะเป็นการเทรดที่ค่อนข้างจะ เรียกว่าอันตรายมากนะคะเพื่อนๆทุกคนอันตรายเพราะอะไรเอ่ยนะคะเพราะว่า ถ้าเวลานะคะ เรา buy เวลากราฟวิ่งขึ้นวิ่งขึ้นเนี่ยเรา buy ตาม buy ตาม buy ตามเนาะ อ่าถ้ากราฟเขาขึ้นไปจริงๆเราจะได้เงินนะคะแต่ถ้า อ่านะคะคือเจ้าตลาด เอ่อเขาเรียกว่าทุบลงมา เราก็จะติดลบเยอะมาก ส่วนนะคะ เวลากราฟลงนะคะ อ่าเราก็ไปกด sell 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 ตามอ่าถ้ากราฟนะคะวิ่งทะลุทะลวงลงไปแรง ก็จะทำให้เราได้เงินเนาะแต่ ถ้านะคะกราฟนะคะเขาเรียกว่าเกิด reject เนาะ ดีดย้อนกลับขึ้นนะคะแล้วก็ไม่ลงเลยก็จะทำให้เราเนาะ ติดลบได้เช่นกัน การเทรดแบบนี้นะคะครูบอกเลยว่าเป็นการเทรดที่ไม่ถูกต้องอ่านะคะแล้วก็ลักษณะอาการแบบนี้นะคะตกอกตกใจ <laughs> วิ่งตามกราฟ เขาเรียกว่าอาการ FOMO นะคะทุกคน FOMO นะคะ อ่าก็คือผลเสียก็คือที่เกิดขึ้นนี่แหละค่ะ เนาะทำให้เราเขาเรียกว่าสภาวะอารมณ์ของเรานะคะไม่นิ่งเนาะ แล้ว วิธีแก้ไขควรจะแก้ไขยังไงนะคะอ่า Wissen Sie was ist das FOMO? FOMO FOMO
Nein.
FOMO Wenn Kurve oben steigen, dann wir machen buy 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 mit.
Dem sagt man FOMO.
Ja, wenn unten auch, dann pup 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 pup. อ่า das ist FOMO นะคะ เดี๋ยวครูขอใส่แว่นตาก่อนนะคะเพื่อนๆทุกคนค่ะ อ่า FOMO นะคะภาษาอังกฤษเรียกว่า fear of missing out <laughs> เขาบอกว่ามันเหมือนกับ เหมือนกับเป็นปีศาจในใจของเทรดเดอร์เลยนะคะ เทรดเดอร์ที่เห็นแบบบางครั้งเหมือนเวลาที่กราฟมีการประกาศข่าวต่างๆอะไรพวกเนี้ยนะคะทุกคนมันจะกราฟวิ่งขึ้นกระชากอย่างเงี้ยนะคะพอเราเห็นปุ๊บเนาะถ้าเราเรายังไม่ยังไม่ยังไม่เป็นเทรดเดอร์มืออาชีพเราก็จะเอ้ย buy ตาม buy ตาม buy ตามนะคะหรือ sell ตาม sell ตาม sell ตามแบบนี้นะคะ อ่า ก็คือวิ่งตามกราฟนั่นเองเนาะ การแก้ปัญหานะคะ เอ่ออาการ FOMO แบบนี้เนาะ เทรดเดอร์จำเป็นต้องมีนะคะแผนการเทรด เนาะซึ่งเทรดเดอร์นะคะมือใหม่ที่มามาเรียนรู้จากออนไลน์นะคะ เองเนี้ยนะคะไม่ได้เรียนแบบถูกต้องก็จะไม่เข้าใจนะคะว่าแผนการเทรดคืออะไรเนาะ แผนการเทรดคืออะไรเอ่ย What is that trading trading plan <laughs> เอาไทย อ่า
Da kann ich Ihnen jetzt wirklich nicht helfen.
ฮะ Wieso haben Sie andere schreiben อ่ะนะคะทุกคน ตรงๆเลยนะคะอ่าแผนเทรดหรือว่าเทรด trading plan หรือว่า trade plan เนาะ ก็คือการวางแผนนะคะก่อนการเข้าเทรดทำกำไร ในชีวิตของมนุษย์ของคนเราหรือว่าความสำเร็จของมนุษย์ของคนเรานะคะไม่ว่าจะทำอะไรก็ช่าง มันต้องมีการการวางแผนก่อนนะคะทุกคน เหมือนกับเราจะออกจากบ้านมานะคะ เนี่ย เออเราไปอาบน้ำนะ เออเราจะใส่ชุดนี้ชุดนี้ชุดนี้ไปตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้แบบนี้นะคะ ชีวิตจำเป็นต้องมีการวางแผน มันถึงจะเกิดความสำเร็จในชีวิตไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามนะคะ เพื่อนๆ การเทรดเช่นกันนะคะ ซึ่งจำเป็นมากเนาะ ในหัวข้อนะคะที่สามเนาะเสาเสาหลักที่สามของ เอ็ม ที เอ็ม ก็คือการ management นะคะ การวางแผนเทรดเนาะ สำคัญสุดๆนะคะ อ่า เหมือนกับเขาเรียกว่าเหมือนกับเราจะลงเรือ <laughs> เราไม่มีเรือนะคะ เราไม่มีแผนไม่มีทิศทางไม่มีอะไรเนี่ย เราก็จะอืม เราก็จะไม่สำเร็จนะคะ ดังนั้นเนาะการเขียนแผนเทรดจำเป็นอย่างยิ่งนะคะว่า เราจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จ แล้วมันก็จะแก้ปัญหาอาการ FOMO นะคะ เอออาการวิ่งตามกราฟนั่นเองเนาะแล้วมันจะช่วยนะคะให้เราเขาเรียกว่า มีความใจเย็นลงนะคะ แล้วก็สามารถเทรดทำได้กำไร ถ้าเรามีการวางแผนไว้ก่อนนะคะว่าอ่านะคะ สมมติว่าวันนี้นะคะ อ่าเราเราเรียนรู้ทางด้านเทคนิคต่างๆแล้ว วันนี้เราจะ buy นะ เราก็รอนะคะ กราฟย่อลงมาเรา buy เนาะตามตำแหน่งต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแนวรับแนวต้าน demand supply อะไรก็ช่างนะคะ ตามเทคนิคที่เราเรียนรู้ หรือว่า จาก price action เนาะ ถ้าเราจะ sell นะคะ เราก็รอ sell นะคะ รอกราฟไปเจอแนวต้านหรือว่าอะไรยังไงก็ช่างนะคะ ถ้าเรามีแผนเนาะเราจะไม่ sell sell buy buy sell sell buy buy เนี่ยพวกเนี้ยนะคะคือข้อผิดพลาดของเทรดเดอร์ นะคะที่ไม่มีแผนเทรดนั่นเองเนาะ แล้วก็บางครั้งนะคะ ฝึกชมนะคะ เหมือนเหมือนเวลาเรานั่งชมพระจันทร์นะคะ เราไม่สามารถที่จะแบบจับพระจันทร์ได้แต่เราก็นั่งชมเขานะคะ เออว่าเขาขึ้นไปไหนนะคะ ฝึกเรียนรู้เวลากราฟวิ่งไปอย่างเงี้ยนะคะเขาจะวิ่งไปกี่จุดไปจบกี่จุดประมาณเนี้ยนะคะเพื่อนๆทุกคนค่ะเนาะ แล้วก็นะคะอ่า ก็ประมาณนี้นะคะคร่าวๆเนาะเดี๋ยวไปคลิปหน้าเดี๋ยวครูแอนนี่จะไปลงลึกนะคะอ่าการเขาเรียกว่าการการวางแผนเทรด อ่านะคะ ครูบอกเลยนะคะว่า เทรดเดอร์ทุกคนเนาะมีปัญหาตรงนี้นะคะ ดังนั้นก็คือแก้ปัญหาง่ายๆนะคะ ก็คือวางแผนเทรดทุกครั้งก่อนที่เราจะเข้าเทรดนะคะ เนาะดูเรื่องของสภาวะจิตใจของเราเรื่องของ mindset นะคะ มีเทคนิคที่ดีเนาะแล้วก็มีการบริหารจัดการที่ดีเพื่อนๆก็จะไม่มีอาการของ FOMO เกิดขึ้น โอเคนะคะ คลิปนี้ง่ายไหม <laughs> ง่ายไหมเพื่อนๆเนาะง่ายเนาะเออ ส่วนใครนะคะที่อยากจะเป็นเทรดเดอร์เนาะมืออาชีพก็สามารถทักครูแอนนี่มาได้นะคะทุกคน คลิปนี้ไปแล้วค่ะ นั่งดื่มกาแฟต่อละ บรรยากาศนะคะโอ้ บรรยากาศ นี่